พี่น้องเบิ่งก๋วยเตี๋ยวนางเอกดูจ้าพุ่นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ ผักกาดเฮาบักพริกกะปิ มากินกันเลยจ้า สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วมื้อนี้นางกับพาพี่น้องมากินข้าวข้างนอกบ้านอีกแล้วจ้ะอากาศกำลังเย็นสบายดีบ่บ่ร้อนหลายจ้ะเย็น อากาศเย็นดีจ้ะนางก็เลยพาพี่น้องมากินข้างนอกบ้านบ่อยากกินในบ้านนะจ้ะ อดอูมันร้อนคันกินอยู่ในบ้านมันร้อนจ้ะคันคันนอกบ้านอากาศพอดีจ้ะ เมื่อวานนี้นางก็บ่ได้มีคลิปใหม่ลงเนาะจ้ะเป็นคลิปของมื้อก่อนนี่ที่นางตัดผมให้ไอ้จ๋า นางก็เลยเอาลงเพราะว่าเมื่อวานนี้นางยากจ้ะพี่น้องท่านใดที่นางยังบ่ได้ไปตอบอันคอมเมนต์นางสิไปเด้อจ้ะนางอั่นเสร็จธุระแล้วนางจะไปเมื่อวานนี้เขาเจ้าอั่นมาเบิ่งบ้านจ้ะเขาเจ้ามาเบิ่งบ้านนางก็เลยบ่ได้อยู่บ้านจ้ะ ทำความสะอาดจัดเก็บบ้านแล้วก็เลยได้ออกข้างนอกจ้ะบัดทีนี้อั่นนางมื้อวันจันทร์เพิ่นก็จะมาอีกจ้ะนางก็บ่ได้อยู่ดอกจ้ะช่วงนี้นะก็จะ เฮ็ดกินก็บ่อยากเฮ็ดให้มันมีกลิ่นมีหยังเนาะจ้ะเพิ่นจะมาซื้อบ้านย้านเพิ่นถูกกลิ่นถูกหยังจั่งซี้นะนางก็เลยเฮ็ดกินอาหารง่ายๆพอมันอั่นกลิ่นหอมๆมื้อนี้นางก็ต้มซุปก๋วยเตี๋ยวต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวจ้ะ น้ำอั่นใส่หมากมะระเฮาพุ่นน่ะจ้ะนางปรุงมาแล้วแต่ว่าบ่รู้ว่าสินัวหรือบ่นัว มะระเฮาจ้ะ ต้มใส่มะระ พุ่นน่ะบักพริกน่ะ เมื่อวานนี้นางไปร้านแขกจ้ะไปร้านคนดำไปร้านคนดำไปซื้อผักได้ผักบุ้งมาได้ผักบุ้งมาได้ผักอั่น สะระแหน่มาแล้วก็ได้ผักกาดซ้อมเฮาจ้ะแต่ว่าแต่ว่าผักกาดซ้อมน่ะบ่ทันได้มีดอกดอกมีแต่ว่ามันงามอยู่นางก็เลยเอาซ้อมดอกน้อยๆหนึ่งหาดอกแทบจะบ่เห็นจ้ะผักบุ้งเอามาแล้วก็มาเลือกกับไอ้จ๋า เพิ่นก็เทิงเว้าเทิงหัวเนาะ อย่างงี้มันให้เต่าเพิ่นว่าน่ะเต่ายังไม่กินเลยเหี่ยวขนาดนี้แล้วเนาะเพิ่นว่ามันก็ทั้งอั่นทั้งเหี่ยวทั้งหยังนะจ้ะคันแม่นนางว่าจั่งซี้แล้วโอ๊ย ว่ามันเขาลาวมาให้งัวให้ควายกินสิมัดดีๆแหน่ก็บ่ว่าซั่นนางว่านี่จ้ะเบิ่งผักบุ้งนางลีกินอั่นซุมนี้นางกินก้านซุมที่มันอั่นใบก้านก้านแรกนี่นี่จ้ะบ่ถิ้มเสียดายมันซื้อมาแพงแล้วน่ะนางก็พยายามก็อดสากินไปต้มใส่มาม่าก๋วยเตี๋ยวแล้วก็แล้วดอกจ้ะ เลือกแต่ใบนั่น เน่าๆออกใบเหี่ยวๆก็บ่ถิ้มจ้ะเลือกแต่ใบเน่าออก ไอ้จ๋าว่าโอ๊ยขนาดเต่ายังไม่กินนะนี่พี่ลุงว่า พู้นน่ะจ้ะเบิ่งดูล่ะ เส้นน่ะบ่หลายเดะนี่ค่ะ อั่นผักบุ้งเนี่ยมันหลายเพราะว่าอั่นนางลีก้านมันออกนางย้านมันเนี่ยจ้ะเห็นบ่ใบบ่ได้สดชื่นงามดอกจ้ะแต่ว่านางก็ มันพอกินได้นางก็กินจั่งซี้นะ นั่งแล้วก็พากันได้ได้ไตไก่มานำจ้ะได้กึ๋นไก่มามื้อวานนี่ได้มาถุงหนึ่ง ได้มันได้มาแล้วก็มานั่งเลือกอยู่กับไอ้จ๋ามานั่งเฮ็ดอยู่กับไอ้จ๋า ไอ้จ๋าว่านี่มันเขาเรียกว่าอะไรพี่ลุงกึ๋นไก่กึ๋นไก่มันเป็นอะไรว่าซั่นเอ้าก็กึ๋นมันก็จะว่างได้ก็กึ๋นมันว่าซั่น มดลูกไก่นั่นเหรอพี่ลุงว่าซั่นโอ้ไก่สิมามีมดลูกแต่กูยังบ่ทันได้เห็นฮอดหอยมันอยู่ซั่นน่ะนางว่าล่ะพี่น้องหัวล้อกันกับไอ้จ๋าไอ้จ๋าโอ้ยบ่รู้ก็บ่รู้โพดเนาะซั่นนางก็เลยว่าคันให้เปรียบมันก็เป็นกระเพาะหั่นล่ะจ๋าซั่นดอกอ้าวเหรอหนูนึกว่ามันเป็นมดลูกไก่ซั่นโอ้ยคันมดลูกไก่ใหญ่ปานนี้มันสิเฮ็ดจั่งใดซั่นดอกนางว่าเว้าแล้วก็หัวขวนกันพ่อใหญ่ว่าสองคนนี่หัวขวนกันอิหยังว่าซั่นจ้ะมื้อวานนี่กับไอ้จ๋าน่ะมันก็มันก็สอกก็ถามนางไปทั่วทีปทั่วแดนเดะมดลูกไก่เหรอว่าซั่นเอานางบ่ทันได้ซิมเบิ่งจะพอดีหรือบ่พอดีอืมพอดีแล้วล่ะจ้ะนางก็ใส่ใส่มาคือเก่านั่นสูตรนางหั้นน่ะน้ำส้มสองช้อนแล้วก็บักพริกมาแล้วก็แล้วล่ะจ้ะพู้นน่ะจ้ะเส้นก๋วยเตี๋ยวต้มน้ำซุปไว้จ้ะเผื่อว่ามื้ออื่นอั่นอุ่นกินแล้วก็อืมอืมคันมันเพิ่นสิมาเบิ่งบ้านวันจันทร์นี่ก็ว่าสิไปอยู่บ้านอยู่บ้านอ้ายจ๋าพู้นล่ะจ้ะหือสะระแหน่จ้ะสะระแหน่งามงามบักหุ่งบ่มีบักเขือบ่มีอาทิตย์นี้แต่ว่าผักเป็นกำน่ะหลายพวกอั่นพวกผักอั่นใบยอดแคเราน่ะจ้ะยอดแคผักอีหุ่มน่ะหลายแต่ว่าอั่นนางบ่เอามันแก่โพดสั่งกิโลมามันก็กินบ่ได้เนาะจ้ะนางก็เลยบ่เอาแซ่บๆคือเก่าล่ะจ้ะพริกตู้เย็นแซ่บๆจ้ะมะระนี่นี่จ้ะมะระเราซื้อมาหลายมื้อแล้วมันสิอั่นมันเก็บบ่ได้โดนจ้ะมันสิมันสิอั่นขึ้นราจ้ะนางก็เลยต้องต้มมันพู้นน่ะจ้ะต้มลูกหนึ่งเลยหมากมะระยาว แซ่บจ้ะ ตูดไก่ มันเป็นมดลูกไก่คือไอ้จ๋าว่า อาจารย์กลับบ้านแล้วนั่งกันยังคิดอยู่หัวอยู่คนเดียวจ้ะมันได้ยินมาแต่ทางไหนอันว่ามดลูกไก่ล่ะ เกิดมานั่งก็บ่เคยได้ยินโอ้ย ลมพัดว่อยว่อยขันแม่นกับแม่นก็ยัง อากาศสิมันก็ยังย่ามหนาวบ้านเฮานี่แหละจ้ะตอนนี้อากาศน้ำนั่งน่ะ หลานโทรมาจ้ะวังนึงหั่นน่ะ โจ้นเอาก๋วยเตี๋ยวเย็นเบิด ผักบุ้ง ยั่วๆจ้า แซ่บๆ ก้านมันก็ไว้ปลูกจากผักบุ้ง ก้านมันน่ะ อืมแซ่บ เย็นแล้วก็แซ่บคือเก่าจ้ะ เย็นก็แซ่บตามเย็นนั่นแหละจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนางเอกฟรีแลนซ์มันด้วยจ้ะ เป็นกำลังใจให้นางนำเนี่ย นางกับภาวนาให้นางได้ขายบ้าน ขายก่อนอัน สีหนาวนี่แหละจ้ะก่อนสิมัน ก่อนสิเปิดเทอมก่อนหมักไหม้ก่อนสิได้เก็บหมักไหม้นี่แหละจ้ะเพราะว่าคันหาได้เก็บหมักไหม้แล้วมันได้ขายบ้านก็สิได้มาย้ายจัดบ้านจัดหยังสิละจ้ะนางก็ภาวนาว่าสาธุให้ได้ขายก่อนนะแม่โอ้ยลมขึ้นมาพัดผมผู้ขาจังซี่เนาะค่ะเนี่ย เด็กน้อยมันเล่นอยู่ระเบียงบ้านจ้ะ เล่นอยู่ข้างล่างว่านมันเล่นอยู่ข้างบนสงสัยมันนี้อยู่ข้างล่างเนี่ยถ้าคันมันมันอยู่มันได้ยินเสียงแต่มันเห็นมันเปิดประตูไว้ซื่อ มันได้จ้ะมาแสบมากเลยเสียงอย่างน้อยมาเลือกคึกคักข้างใต้เนี่ยบักพริกอาจารย์เบิดแล้วจ้ะพริกซีนไว้สำหรับคลิปนี้นั่งขอจบไปเพียงแค่นี้นะจ๊ะพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวเฮานี่ล่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนางเอกฟินแลนด์คือเก่ามาแล้วจ้าสำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าถ้านางเอกว่าได้ไปเยี่ยมอย่าฟ้าวน้อยใจนะจ๊ะนางจะไปไปเยี่ยมไปหาคือเก่านั่นแหละจ้าขอบคุณค่ะ